สวัสดี เอฟ ซี BL Channel และท่านผู้ชมทุกทุกคนนะครับ คลิปนี้พาทุกคนมาที่โคกหนองนาตระกูลสิงห์โมเดลอีกจากคลิปนะครับเนาะกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งนะครับนี่คือแผงโซล่าแผงหน่อยแต่แต่ว่าประสิทธิภาพสุดยอดมันบ่เนี่ยพันโก
น่าจะนะ
โก้ เมาโก้สิงโก้โก้สิงโก้ มาวันนี้ เบิ่งเอาครับ มีหยังเกิดขึ้นเนี่ย แผงโซลาร์เซลล์ครับป่าก็มาปล่อยแล้ว มีกระสังปลาเรียบร้อย กบเอ้ยหวกเข้าก็ออกจากหางตัดมันแล้ว โอ้ งบประมาณคืบหน้าขนาดโคกหนองนาเฮารับรองว่าอีกบ่โดนครับ
เอ้ยผมอยู่กับปลาดิ
ฮะ
ผมอยู่กับปลาผมอยู่กับปลา
โอ้ยพ่อป้าแล้วบ่ เป็นสิล่ะคนหนุ่มไฟแรงเฮ็ดหยังก็ ลุดลุดลุดนะครับเพราะฉะนั้นก็จะเอิ้นว่าวัยรุ่นบ่เนาะอันนี้เขาเอิ้นว่า หม้อไฟบ่
อินเวอร์เตอร์ครับ
อืม
ชุดนอนนาเขาเรียกว่า
ชุดนอนหน้าโอ้โหไม่เอี่ยมครับ เดี๋ยวได้มาบ่กี่มื้อเองครับเปลี่ยนแปลงไปหลายครับ ใส่กับไฟใส่กับไฟหลอดแบบนี้สบายเลยครับ มาตรงนี้ จะให้แสงสว่างแบบแบบนี้ครับ
เพราะว่าอันนี้
แสงนวลดีเนาะไฟ
ไปซื้อมาจากบุญมีโซลาร์เซลล์เพิ่น
อันนี้คือเห็นบุญมีใส่อยู่เทียนึงเนาะ เดินไฟออกไป แสงสว่างแล้ว แล้วก็ยังมีประโยชน์ สำหรับมื้อแลงเฮามาเปิดปุ๊บให้เป็นไงครับผลที่เกิดขึ้นเป็นไงครับ
อ๋อมีไฟแล้วเนาะ
มีไฟให้ความสว่างอบอุ่นแล้วก็ ปลาก็สิมีมาลงแมลงมากินเนาะ ตกลงไปครับเป็นอาหารปลาโอ้กูดไอเดีย
ไอเดียนี้
อืมจะครึมๆจังหน่อยครับมื้อนี้ฝนจะตกซ่องใหม่เนาะ ถ้าซั่นนี่โอ้ยโอ้ มื้อนี้ฝนตกใหม่ๆเบิ่งคาบน้ำเนี่ยนี่เขาเรียกว่าต้นโพ พงพงเงิน นี่อันนี้โอเคนี่
อ๋อ มันสิขยายไปเป็นไปบ่มันสิขยายไปบ่ได้เฮาตัดออกได้
อันนี้เขาจัดไปเรื่อยได้เห็นบ่ ปลาที่เห็นยิบยิบยิบอยู่นี่คือ
อ่ะปล่อย
ปลาปล่อยใหม่หรือว่าไอ้ชุดเก่า
ปล่อยมาที่แรกอนุบาลใส่กระชังน้ำท่วมเด้
อืม นี่แหละนี่แหละครับว่า คนมาปลาได้น้ำปลากระดีได้น้ำ
ปกติไม่มี
อืม congratulations fish <laughs> โอ้ยบ่ได้มาสองสามมื้อ บริหารผู้เดียวจังไดก็ไปได้หลายอันหลายอย่างเบิ่งเบิ่งบ่ทันครบเด้นี่ ยังมีไปอีกหลายอย่างเลยเหลืออยู่อย่างเดียวครับเหลืออยู่อย่างเดียว
ไม่ครับ เฮ้ยเดี๋ยวพี่
ขอไอ้
เดี๋ยวปลา
ขอเรือจักสองลำครับ <laughs> เวลาเราอยากพายเรือเราอยาก มีคนมาชมงานชมหยังอ้าวคุยกันไปพายแจวเรือกันไปโอ้โลขนาดเด้ อืมจำเสียงมันเนี่ยโอ้โหมันหน่อยตัวนี่
มือแรกบ่มาเลยมือแรกมันกระจาย
โอ้หลาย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 
ยังเห็นแบบนี้สิ
อืม นี่ออเดอร์แค่เล่นๆ ปลายังเอ่อโกะ
ปลา นี่ปลานิ่นปลาดุก
เนี่ย
ปลาตะเพียนปลาจีนปลายี่สก
ที่ล่าสุดออกมาปล่อยเนี่ย
เนี่ย
โอ้ยห่าวดีขนาดครับ แต่ว่าผลบ่ทันยังไงไปไหนอีกจักน้อยอีกจักน้อยครับ
ยังไงอีกไง
นี่ครับโอ้โหเป็นฝูงเลยบัดนี้
ปลาทับทิมก็มี
ปลาทับทิมก็มี
ใช่ครับ
โอ้สุดยอดสุดยอด
ข้างล่างสูงเป็นยังสิจำ
ตอนนี้ได้ยินเสียงไหเงียนี่มาเลยเนาะ
เฮ็ดให้มันจำได้มันก็มีสมองคือกันปลากระได
อืม
มันบ่ได้เอิ้นชื่อเฮาดอก
วนมาปุ๊บ เฮาหวานหวานมันก็มาจั่งซี้เนาะบัดนี้เฮาสิ
ก็จับครับเว้นไผกรรมมัน
ฮ่า ก็
เขาก็ต้องเกิดเป็นอาหาร
อืม
ถ้าเฮาบ่กินเขาก็อยู่ได้
ก็คือตามโมเดลของโคกหนองนาคือเป็นแหล่งอาหารเป็นภัตตาคารเป็น ซูเปอร์มาร์เก็ตเป็นคลังอาหาร อยู่แล้วเนาะ บ่ต้องพึ่งพาตลาดอย่างเดียวพึ่งพาตลาดอย่างเดียวบ่ได้ครับ แล้วก็เป็นแหล่งเอ่อ support ทั้งครอบครัวทั้งคนในหมู่ชุมชนนำครับ ดีมากๆโดยเฉพาะได้คนหนุ่มไฟแรงครับเห็นบ่ บ่ได้มาสองสามมื้อนี่ ไปนาลุดลุดลุดเลยครับอืมบ่ได้เยินเยอะเลยครับ
อยู่กับคิดบ่ได้แล้ว
คิดได้ทำได้คิดหยังเฮ็ดลงมือทันที นี่คือคนรุ่นใหม่เกษตรยุคใหม่คนรุ่นใหม่เนี่ยครับมันต้อง
คิดแล้วบ่เฮ็ดมันก็แล้ว
เร็วและแรงอย่างสิแหละครับ
ใช่ ถ้ามัวแต่จะคิดไม่ทำมันก็ไม่ได้อะไรเลย
อืม แล้วก็ถือใจวัยรุ่นคือ บี แอล นำครับ <laughs> วัยรุ่นเหลือน้อย ครับคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกท่านทุกคนที่เข้ามารับชมนะครับ BL Channel นะครับ พาทุกคนมาที่โคกหนองนาครับช่วงนี้ครับอย่าเฝ้าเบื่อครับ อย่างไรก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจ BL Channel นะครับ พบกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ